จำคุกปารีณา 16 เดือนรอลงอาญา 2 ปี ฐานหมิ่นประมาทแกนนำ3นิ้ว วันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ศาลจังหวัดขอนแก่น ได้นัดอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ อ.998/63 ระหว่างโจทก์คือนายอรรถพล บัวพัฒน์ หรือครูใหญ่แกนนำกลุ่มขอนแก่น กับนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จากการที่นางสาวปารีณาได้โพสต์ภาพขณะเข้าแจ้งความที่สภ.โพธาราม จังหวัดราชบุรี พร้อมระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า วันนี้มาดำเนินคดีครูใหญ่คือนายอรรถพล บัวพัฒน์ ยั่วยุปลุกปั่นและอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 พร้อมติดแฮชแท็กไม่ยกเลิก 112 การอาฆาตมาตร้ายคือผิดกฎหมาย โดยนางสาวปารีณาเดินทางมาพร้อมกับนายศิระ เจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพพรรคพลังประชาชน และทนายความโดยทันทีที่เดินทางมาถึงได้เข้ารายงานตัวต่อศาลที่ห้องพิจารณาคดี3ทันที ขณะที่โจทก์มีเพียงทนายความเดินทางมารับฟังคำพิพากษาของศาลเท่านั้น โดยศาลจังหวัดขอนแก่นได้ใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่ทนายความจำเลยจะพานางสาวปารีณาและนายศิระเดินทางกลับทันที โดยไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใด โดยนายศิระบอกเพียงว่าเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวปารีณาเท่านั้น ขณะที่นายอรรถพล บัวพัฒน์หรือครูใหญ่แกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันที กล่าวว่าศาลขอนแก่นได้มีคำพิพากษาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา2กระทง เนื่องจากนางสาวปารีณาโพสต์ข้อความ2ครั้ง โดยตัดสินจำคุกกระทงละ8เดือน ผิด2ครั้งรวม16เดือน โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา2ปี พร้อมมีคำสั่งปรับ 80,000 บาท จ่ายค่าสินไหมทดแทน 100,000 บาท และดอกเบี้ยจ่ายค่าธรรมเนียมศาลและค่าทนาย 20,000 บาท พร้อมมีคำสั่งให้ลงประกาศขอโทษในหนังสือพิมพ์รายวัน2ฉบับ เป็นเวลาติดต่อกัน3วัน ผมเคารพและน้อมรับคำตัดสินของศาล เพราะจำเลยกระทำผิดชัดเจน และหากจำเลยขอยื่นอุทธรณ์ก็สามารถกระทำได้ตามกระบวนการต่อสู้ในศาล ซึ่งในฐานะที่ถูกกระทำก็ขอให้เป็นสิทธิ์ที่ผมควรจะได้ ซึ่งหากจะยื่นอุทธรณ์จริงขอให้ศาลท่านได้พิจารณาในเรื่องการลงประกาศในหนังสือพิมพ์ให้นานกว่านี้ เพราะผมถูกกระทำเป็นการสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับผมอย่างมาก นายอรรถพลกล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand